ก็ขอเปิดกิจกรรมวันลอยกระทงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณครับ
อ่ะขอเสียง หมายเลขที่สามเด็กหญิงออนิชาน้อยมานะคะ
ท่านกันเลยทีเดียว
โอ้โห ด้านหลังนี่แบบภาษานะคะ ผู้เข้าประกวด ใจได้เลยนะคะ นักเรียนที่อยู่จุดต่างๆนะคะให้เข้า
สวยสมมงเลยครับ
แก่เด็กหญิงพัชราภาบำรุงนะครับ
บำรุงนะคะ